เคยได้ยินคำนี้ว่า DINO ปีศาจ R32 อ่ะ งานร้านเลยจะอะไรอุ้ยโยก
อะไร
ติ๊กนาย <laughs> ถอยกลับไปแล้ว
เอาดิ
ถอยกลับไปแล้ว
หนึ่งสองสาม
อ่ะโอเค มันจะหนียังไงรอดอ่ะ ความเร็วแม่งก็ไม่ถึง200แม่งโคตรกำอ่ะไอ้เหี้ยรถเหี้ยเนี่ย รถกำกำ มันมีแบบขับ R32 แล้วเวลาพิเศษไหม หรือว่าเดินเต็มเท่ากันแค่ไล่แค่คันเดียว แต่สองคนน่าจะสองคันอ่ะ
มันไม่มา
เฮ้ยแต่ตำรวจเป็นไล่ว่ะเชี่ยตึงว่ะ สัก210ก็ไม่ถึงคันเนี่ย เลี้ยวก็ไม่ดีเบรกก็ไม่ดี เปลี่ยนล้อ เป็นได้ปะ โยก มันต้องจกตรงไหนอ่ะ
จกปูนไงตรงตึกปืนอ่ะ
24อะนะ
ตึกปืน
กระตุกอะไรเป็นช่วงๆแล้ววะ มันจะมาปะ ยกคิดว่ามันจะมาปะโอเคให้สัญญาณ
มา
ฟาร์มพร้อม เอ้าไอ้เฮียนี่กูบอกให้สัญญาณฟาร์มพร้อม หุยเฮียโคตรไว เป็นมัสแตง โอ้แต่ตึงด้วยเนี่ย
อะไรเนี่ย
รู้เลยว่า
เด็ก
รู้อะไรอ่ะ ตีเหรอ ต้องวันเจ็บไหม ต้องวันเจ็บไหม หมดไหม พอเจ็บไหนเป็น ดีแดงสถานบางคน
มารายงานรถเราเป็น34อะ
ตีไม่ ไม่มาแล้ว
ทำไมกูแหลกจังวะ ไม่ทำรู้สึกว่าขับคันนี้แม่งหลุดง่ายจังวะ
ไปจกต่อเลยไม่ต้องเก็บ
โอเค จากตึกลุ้งถิ่นเราดีกว่า
สรุปบะหมี่คุยยังเนี่ย
กูอยู่หลังกระดาษดิ
คุยอยู่ใช่ไหม
ใช่
เปิดหรือไม่เปิด
มันจะมีแบบโบนัสพิเศษนะแบบขับ RM2 แบบลดค่าปรับลดเวลาอะไรเงี้ย คนได้แม่งโคตรคุ้มอ่ะ ถึงคนจับเราได้อะนะตอนเนี้ย นี่แม่งแดงทั้งคันด้วยนะคะเนี่ย ลื่นมากอะ
อยู่ไหนกันอ่ะ
ตึกขาว
พี่หมีพี่อยู่ไหนอ่ะพี่คุยตรงไหนอ่ะ ฮัลโหลพี่หมี
ไม่มีตำรวจมาไล่พวกกูด้วยนะ คือขับคันอื่นวิ่งมากันเป็นซิปอะขับคันเฮี้ยนได้ไม่มาสักโตนึง
อ่าลุงกิเกียคุยอยู่ครับพี่นิว
อยู่ที่ไหน
เดี๋ยวตมแล้วกันอ่ะ
ตลาดตลาด
ไปละ
ฮัลโหลได้ยินปะ
แต่ว่าตรงริมถนน
โอ้โหรู้เลยเสียงอีดอกดิสนีย์
เสียงใคร
อีดอกดิสนีย์
เร็ว
ไปไกลพี่มีขนลุกอ่ะ
ฮัลโหลใครอะ ดิสนีย์หรือเปล่า
ไดโนได้ยินข้าเหรอ
โอ้โห
ฮัลโหลอยู่ไหนกันนะ
มาสแตง
เดี๋ยวสะพายมันสิ
พี่ริวเดี๋ยวมานะเอา50ไปเปลี่ยนสีแล้วนึง
ไอ้เหี้ยรถ เฮ้ยไม่โดนไอ้เหี้ยนิดเดียว โอ้ย ไอ้เหี้ย
เย็ดเด้อโคตรเอาอ่ะ สุดว่ะ
เดี๋ยวผีเห็นกลัวผีมา
เฮีย
แล้วมันเพ่งแบบมันลื่นๆอ่ะมันขับยากๆคันเนี่ยหรือว่าเราไม่ชินรถอย่างนี้วะ
ไหนวะหายไปหมดชิ้นแต่งรถมาแป๊บเดียว
มันเลื่อนด้วยเราไม่ชินด้วย
มันลื่นมันลื่น
เห็นปะนี่
ไหนวะ
จบแล้วพอแล้ว
มันอยู่ตรงไหนก่อน